นะครับ หลังจากเราหาที่หลับที่นอนแล้ว เราก็ออกหา เอาน้ำกินไว้พรุ่งนี้เช้า หรือเอาไว้ทำกับข้าวพรุ่งนี้เช้า นี่ครับกำลังเดินหาน้ำกันพี่น้อง เราจะไปเอาทางไหนนี่แน็ก ตรงไหนที่คนทุเรียน
ทางออกอยู่ไหนแล้วนี่หลงแล้วล่ะนี่ หลงแล้วนี่
เดินไปอีก
หลงแล้วนี่
ตรงทางเนาะ นั่นไงกันครับ
เออเมื่อกี้มาออกนี่เมื่อกี้ กับจ่าจะไปเลยมั้ง
ในที่สุดก็เจอน้ำแล้วพี่น้อง
เปิดไหมยัง
เปิดแล้วนั่น
ไม่ขึ้นมา
นั่นเห็นไหมนั่น นั่นไม่ได้ ในที่สุดก็เจอน้ำแล้ว มันจะได้น้ำไหมนี่ เจอน้ำแล้วนี่
เออ
นั่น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 ที่เปิดไม่ใช่เนี่ย
มีคนไม่รู้มา
จะได้น้ำใช้ไหมพี่น้องเอ๋ยนี่เมื่อเจอน้ำก็ไม่ได้น้ำ
ไปดูที่นู่นดีกว่ามีไหมข้างนู้นข้างโรงยาง
ไปกันต่อครับ เจอน้ำแต่น้ำไม่ออก พี่น้องเอ้ย เดินกันต่อ ไปพี่น้องเอ้ยไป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  มันจะได้น้ำใส่บ่พี่น้องนี่อย่างเดียวแล้วเนี่ย จะเจอน้ำไหมพี่น้องแบบนี้ น้องตกลงบ่ได้น้ำใส่บ่ได้น้ำกินเลยพี่น้องเอ้ย มันสิได้น้ำกินน้ำใส่บ่เนาะมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย น้ำหุงข้าวสารก็บ่มี หลังจากหาหม่องหลับหม่องนอนได้แล้วมาหาน้ำกินน้ำใส่ก็บ่มีที่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อดคอยมาหามื้ออื่นเช้าเอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้มันมืดแล้ว กลับไป หาหม่องหลับหม่องนอนต่อหม่องเก่า ไปเฮาหลังจากหาน้ำแล้วพี่น้องบ่ได้น้ำกลับหม่องหลับหม่องนอนหลงทางอีกพี่น้องเอ้ย หาที่พอตายจะไปถือบ่แน่ ฮะ ไปถือบ่ เอ้า อ้าวพี่น้องในสุดก็มาฮอดแล้ว โอ้กำลังบอกว่าหลงทาง
เราไว้นั่นน้ำฝนนะเผื่อฝนตก
โอ้ยางจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย หาบอกว่าหลงทางว่าซั่น ในที่สุดก็มาฮอดแล้วนี่ เมื่อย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  นี่เดี๋ยวมองรับมองนอนพี่น้องเอ้ย